สวัสดีครับผมมื้อนี้ มาพ้อกับผมครัวตรอนะครับ บ่ได้มาเฮ็ดแนวกินนะครับมื้อนี้จะมาเว้าเรื่องงาน การเฮ็ดงานของผม นี่ การต่อทะเบียนนะครับ ถามกันเข้ามาหลายคน ลางคนก็รู้เรื่องลางคนก็บ่รู้เรื่องเนาะมื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่อง การต่อทะเบียน ต้องเตรียมอิหยังมาแหน่เนาะ ระหว่างสอง เล่มสองสีนี่สีเขียว รถมอไซค์นะครับ อันนี้สี ฟ้า เป็นรถยนต์ รถยนต์สี่ล้อของเรานี่ครับ เริ่มจากนี่ก่อนเลยมอมอเตอร์ไซค์นะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมคือ มี สมุดคู่มือนะครับอันนี้อันนี้เอิ้นว่าสมุดคู่มือนะครับอันนี้สมุดคู่มือหรือเอกสาร เอกสารสำเนา ที่ถ่าย หน้าเล่มการจดทะเบียนมานะครับอ่าให้ถือมานำ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพรบ จะออกเป็นชื่อผู้ใด ก็ขอให้เตรียมบัตรประชาชนคนนั้นมาเนาะ เอ่อ บ่บ่พรบบ่จำเป็นต้องออกเป็นชื่อของเจ้าของรถนะครับเอาเป็นชื่อของผู้ขับขี่ก็ได้ ผู้ใดใช้รถก็ ให้ผู้นั้นแหละ ออกได้ บัดทีนี้ มอเตอร์ไซค์ อันนี้ ผิดพลาดกันดุอย่างคักเลย คือเกี่ยวกับ การตรวจสภาพรถ ลางคนก็ว่า บ่ต้องเอารถมาลางคนก็ว่าเอารถมาจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวผมสิบอกเนาะ รถมอเตอร์ไซค์ ห้าปีตรวจสภาพนะครับ ห้าปีตรวจสภาพ นับไป ปีนี้ปีที่เท่า ตรวจสภาพปีแรกของมอเตอร์ไซค์จดทะเบียนเมื่อปีห้าสิบแปดนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี่เบิ่งตรงนี้เลยเลย นี่เบิ่ง วันจดทะเบียนวันจดทะเบียน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดคือตรวจปีแรกนะครับ ตรวจปีแรก ปีแรกเลยครับ ลางคนว่า เอ้า ปีที่แล้วบ่เห็นได้เอามอไซค์มาเลย บ่เห็นได้เอารถตรวจ กะปีนี้ตรวจปีแรกนะครับ ปีนี้ตรวจปีแรก ปีห้าสิบแปด จดทะเบียน ปีห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นคือตรวจปีแรก ให้เอารถเข้ามานำ หรืออีกเรื่องหนึ่งคือ มันยังบ่ทันได้ครบห้าปี ถึงกำหนดตรวจอะห้าปีใช่ไหมมอเตอร์ไซค์ แต่ถ้าขาด ขาดเกินปีเมื่อใด ขาดเกินปีเมื่อใดให้ ท่าน นำรถเข้ามาตรวจสภาพด้วย นะครับ ให้นำรถเข้ามาตรวจสภาพด้วย ถ้าขาดเกินปีนะ อันนี้มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ก็คือการขาดเกินปี ให้นำรถเข้ามาตรวจด้วย ยังบ่ทันได้ครบกำหนดก็ตาม ในห้าปีเนี่ย คุณขาดเกินปีหนึ่งอ่ะ ให้นำรถเข้ามาตรวจสภาพด้วยนะครับ บ่ต้องเถียง ให้นำรถเข้ามานำ อ๋อ อันนี้คือมอเตอร์ไซค์นะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องหยังให้มาเช็คอยู่กับทางตรอนะครับ บางเที่ยมันก็บ่ตรง บางเที่ยมันก็มี ค่าปรับ มี พรบออกบ่เต็มปีอิหยังค่าใช้จ่ายมันก็ต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวให้กำหนดมาแล้วพอแต่มาฮอดปึ๊บ อ้าว มื้อนั้นคือว่า เท่านั้นเท่านี้ เออ บ่ตรงกัน เดี๋ยวมีปัญหาเขามาเช็คกับทางตรอได้เลยครับ เนาะ อันนี้เรื่องมอเตอร์ไซค์มา ต่อด้วยรถยนต์เลยครับ ต่อรถยนต์เนาะ รถยนต์นี่ น้ำหนักไม่เกิน สองพันสองร้อย ตรวจตรอนะครับ มีกำหนด เจ็ดปี รถยนต์ไม่เกินเจ็ดปี ยังไม่ต้องตรวจสภาพนะครับ รถยนต์เนี่ย ปีจดทะเบียน สิบอก เอามาตรวจสภาพปีใด จดทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตรวจปีแรกนะครับ ให้นำรถของท่านเข้ามาตรวจด้วย สำหรับรถยนต์นะ สำหรับรถยนต์นะครับ จดทะเบียน วันจดทะเบียน วัน ปีพศสองพันห้ ร้อยห้าสิบหก คือตรวจปีแรกนะครับ ให้นำรถของท่านเข้ามาตรวจด้วย นะครับสำหรับรถยนต์ กรณีที่ขาดเกินหนึ่งปีคือจะมอเตอร์ไซค์นะ ให้นำรถของท่านเข้ามาตรวจสภาพด้วย นะครับ บ่ต้องเถียง อันนี้ชัดเจนที่สุด แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับนี่ ระบุ ลักษณะ เบิ่งลักษณะของท่านให้ดีๆว่ารถของท่านน่ะมันมีเสริมคาง มีใส่หลังคามาไหม เนี่ย อันนี้ เขาจะเขียนว่า กระบะบรรทุก ถ้ามีวงเล็บ เสริมกระบะข้างให้นำข้างเสริมกระบะ ข้างเสริมของท่านมาด้วย หรือวงเล็บ ใส่หลังคามีหลังคาให้นำหลังคาของท่านมาด้วย อย่าตีเนียนอย่ามึน มาแล้ว บอกมีหลังคาวงเล็บมีหลังคา มาฮอดนี่บ่มีหลังคาโอ้ย ปีที่แล้วบ่เห็นเด้ เอามาได้ล่ะ อย่ามาเนียน มันมีหลังคาก็ต้องเอาหลังคามานำมีข้างเสริมก็ต้องเอาข้างเสริมมานำนะครับ บ่ต้องเถียงอันนี้ตามเล่มแน่นอนชัวร์ นะ สำหรับค่าใช้จ่ายก็คือเก่าครับ มาเช็คอยู่กับตลอเนาะ มันก็มีประมาณนี้นะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมก็เหมือนกัน สมุดคู่มือแล้วก็ เอกสารสำเนาการจดทะเบียนเนี่ยหน้านี้แหละ ถ่ายมา เล่มอาจจะเอาไปใส่ก็บ่รู้ไฟนงไฟแนนซ์อีหยังก็บ่รู้ ก็เขาจะถ่ายตัวนี้มาให้นะครับ เอาตัวนี้มานำอันนี้คือเป็นเอกสารสำเนาเนาะ การจดทะเบียนรถมีชื่อมี นายอันนี้อันนี้ นี่นะครับ ตัวเลขคัสซีทะเบียนอิหยังอยู่ในนี้เรียบร้อย ให้คุณนำมาด้วยนะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับต่างกันแค่ห้าปีกับเจ็ดปี รถที่บ่ต้องตรวจสภาพเนาะ ประมาณนั้น นี่นะครับมันก็มีอยู่แค่นี้ ที่จะต้องเตรียมมา ที่ผมบอกไป ให้คุณปฏิบัติตามด้วยนะครับบ่แม่นว่ามาแล้วก็เถียงมาดันเนี่ยหั่น นี่แหละครับ มอไซค์กับรถยนต์มันก็มีอยู่เท่านี้ครับ บ่มีหยังมากมายเลยตามเล่มเนาะ อันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วย มีข้างเสริมก็เอาข้างเสริมมานำ มีหลังคา คือเฮ็ด เฮ็ดตามที่เขาเขียนลงในนี่ คุณก็จะบ่ต้องเป็นคนแบบดื้อรั้นอิหยังประมาณนี้นะ เฮ็ดตาม มีหลังคาก็เอาหลังคามานำ มีข้างเสริมอิหยังที่อ่านไปแล้วมันตรงลักษณะรถเจ้าของบ่เบิ่งก่อน อ่า ถ้าตรงปึ๊บขี่เข้ามาตรวจ ท่านจะบ่ ท่านจะเป็นคนที่น่ารักที่สุด บอกตรงๆนะ อ่า มีแค่นี้แหละครับ นอกนั้นบ่เข้าใจหยังก็มาถาม ถามกับตรอเขาได้เลย ให้เขาแนะนำทุกที่ครับ เขาสามารถแนะนำท่านได้ เขาบ่มีการแบบ ไปว่าท่านไปนี่หรอกครับ ถ้าท่านไปถามดีๆนะ เขาจะยินดีตอบทุกอย่างเนาะ ขอให้ท่านปฏิบัติตามนะครับเนาะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ การต่อทะเบียนรถมื้อนี้ กับครัวตลอฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ผมแน่เป็นกำลังใจให้ผมครัวตะเอ้ยตลอครัวตลอนะครับเนาะอืมมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ มื้อหน้าสิมีอิหยังมาเว้าเรื่องการต่อทะเบียน หรือว่าการโอนการหยัง ฝากติดตามเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะครับเนาะ มื้อนี้ สวัสดีครับ